ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย วันนี้อาตมาจะ นำ อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ที่ท่านจำแนกเอาไว้ใน อรรถกถาปุตตสูตรขุททกนิกายอิติวุตกะเล่มที่1ภาคที่4นะวันก่อน อาตมาก็อ่านให้ญาติโยมได้ฟังอานิสงส์การรักษาศีลข้อ1ได้นะการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะได้รับอานิสงส์อะไรบ้างนี่มากมายโยม หลายข้อทีเดียวเนาะที่โยมฟังมาเนี่ย วันนี้โยมมาฟัง อานิสงส์การรักษาศีลข้อ2โยม ว่าการรักษาศีลข้อ2ได้คือการไม่โกงไม่ลักไม่คอร์รัปชันไม่ต้มตุ๋นหลอกลวง เพื่อที่จะ ถือเอาทรัพย์ของเขาที่เจ้าของเขาไม่เต็มใจเนี่ย จะได้อานิสงส์อะไร ญาติโยมก็ฟังได้เลยนะ อทินนาทานาเวรมณี มีผล อาทิอย่างนี้ คือ มหาธนะ ธัญญตา โยม ความเป็นผู้มีทรัพย์และข้าวเปลือกมาก โยม มีทรัพย์มาก มีข้าวเปลือกมาก ทรัพย์คืออะไรโยม ทรัพย์ก็คงจะเป็นพวกแก้วแหวนเงินทองอะเนาะ ธนบัตรหรือว่าที่ดินด้วยหรือเปล่าโยมนี่ทรัพย์เนี่ย มีทรัพย์มากแล้วก็มีข้าวเปลือกมาก พุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้นะทรัพย์อื่น เสมอด้วยข้าวเปลือกไม่มีนะ ข้าวเปลือกเป็นทรัพย์อย่างยิ่งนะโยมนะ เป็นทรัพย์มาตั้งแต่ยุคไหนแล้วโยมมีข้าวเปลือกอยู่ในเล้านี่สบายโยม คนบางคนมีเงินเป็นหมื่นล้านนะ ถ้าไม่มีข้าวเปลือกเนี่ยถามว่าเวลาข้าวยากหมากแพง เงินกินได้ไหมกินไม่ได้โยมอาจจะตายก่อนคนมีข้าวเปลือกก็ได้นะ คนมีข้าวเปลือกนี่แม้ไม่มีเงินก็อยู่ได้โยมหุงข้าวกินใช่ไหมโยม เนี่ยพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ทรัพย์อื่นเสมอด้วยข้าวเปลือกไม่มี ดังนั้น ศีลข้อ2ถ้าเรารักษาได้เนี่ยเกิดชาติหน้าชาติใดภพใด เราจะเป็นผู้ที่มีทรัพย์มากแล้วก็มีข้าวเปลือกมาก ส่วนมากก็เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สมบัตินะโยม อานิสงส์ศีลข้อ2เนี่ย ต่อมาโยมอนันตโภคตาความเป็นผู้มีโภคะ อเนกอนันต์โอ้โยม อเนกอนันต์นี่มันคงจะหาประมาณไม่ได้นะโยมนะ หาประมาณไม่ได้มีเยอะจริงๆโยม บทว่าขออภัยต่อมาทิระโภคตาความเป็นผู้มีโภคะยั่งยืน มีโภคะยั่งยืนก็คือว่าเก็บไว้ได้นาน ได้อยู่กับเจ้าของนาน ได้ใช้นานๆนะคนบางคน มีโภคะมาก แต่โภคะไม่ยั่งยืนนะ อย่างเช่นคนบางคนถูกหวยสมมติว่าถูกหวยนะได้เงินมาล้านหนึ่ง2 ล้านอย่างเงี้ย แทนที่จะบริหารทรัพย์ ใช้เงินนี้ ไปนานๆใช่ไหมเผลอแป๊บเดียว ไม่ถึงปีเงินนั้นหมดไปแล้วอะไรอย่างเนี้ยอันนี้แสดงว่าโภคะไม่ยั่งยืนนะ หรือคนบางคนซื้อรถมาใหม่ๆนี่ก็ถูกชนโครมพังแล้วไม่ได้ใช้แล้ว บางทีบ้านสร้างใหม่ๆ ใช้ไปได้ไม่กี่ปี ก็ถูกไฟไหม้น้ำท่วมเป็นต้นหรือว่าถูกโจรมัน ลักไปนะ ไปดาวน์รถมาใหม่ๆ <laughs> ใช้ยังไม่ถึงปีถูกยึดในลักษณะอย่างนี้ อันนี้แสดงว่าโภคะไม่ยั่งยืนนะนี่ มีโภคะไม่ยั่งยืน แสดงว่ารักษาศีลข้อ2มาน้อยมากในชาติก่อนๆแต่ถ้าเรารักษาศีลข้อ2มาเยอะมานานติดต่อกันเนี่ย เราเกิดในภพใดๆเมื่อเรามีโภคทรัพย์แล้วโภคะก็จะยั่งยืนอยู่กับเรา เรียกว่า เราต้องตายไปจากมันก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่มันหายไปจากเราอะนะ ตกลงว่ามีโภคะยั่งยืนกันแล้วกันโยมเนี่ย ต่อมา อิจฉิตานังโภคา ขิปปะ ปฏิลาโภการได้โภคทรัพย์ ตามที่ต้องการอย่างฉับพลันอ๋ออันนี้ก็ ไม่ว่าอยากจะได้ทรัพย์อะไรนะ แสวงหา แป๊บเดียวก็ได้มาแล้วนะโยม เนี่ย อานิสงส์การรักษาศีลข้อ2นะ อยากได้รถนะ เก็บเงินไม่กี่เดือนก็ได้ซื้อแล้ว อยากได้บ้านอยากได้โทรทัศน์อยากได้พัดลมตู้เย็นนาฬิกาแหวนเพชรสร้อยคอทองคำทุกอย่างที่เป็นทรัพย์ที่เราอยากจะได้นะโยม เราพยายามไม่ต้องพยายามมากโยมบางทีบางคนไม่ต้องพยายามนะเพียงแค่เกิดมาในตระกูลเศรษฐีโยม ก็หาทรัพย์เหล่านี้ได้อย่างฉับพลันรวดเร็ว บางคนกว่าจะได้โอ้ยโยมนะเรียกว่า อาบเหงื่อต่างน้ำเลือดตาแทบกระเด็นโยม กว่าจะได้บ้านสักหลัง กว่าจะได้รถขับสักคันนี่โอ้ยทำไมมันลำบากยากแค้นแท้นอ อันนี้เป็นเพราะไม่รักษาศีลข้อ2 ไม่รักษาศีลข้อ2ยังไม่พอนะบางทีอาจจะไปละเมิดด้วย คือไปลักไปโกงเขาไว้ด้วยในชาติก่อนๆชาตินี้จึงหาทรัพย์ได้โดยยาก ดังนั้นถ้าเราคิดว่าชาติหน้าเรามีอยู่นะ เกิดชาติหน้าจะได้ หาโภคทรัพย์ได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องตากแดดตากลมตากฝน ไม่ต้องหาเช้ากินค่ำกลับดึกดึกดื่นดื่นโยม นะทำงานเล็กๆน้อยๆก็ได้ทรัพย์อย่างรวดเร็วทันใจเนี่ย โยมต้องรักษาศีลข้อ2แล้วล่ะโยมนะ ต่อมาราชาทีหิอสาธารณโภคตา การมีโภคะไม่ทั่วไปกับพระราชาเป็นต้นหนึ่ง ปกติพระราชาเขาอาจจะยึด ริบเวรคืน ถือเอาของเราไปโดยพระการได้นะ เพราะว่าพระราชาเขามีอำนาจโยม แต่ทีนี้ ถ้าหากว่าเรารักษาศีลข้อ2มาดีเนี่ย พระราชาก็ยึดเอาของเราไปไม่ได้ นะเวรคืนไม่ได้นะ อันนี้อาตมาเคยอ่านดูมีตัวอย่างนะเรื่องของ เศรษฐีชื่อโชติกะเศรษฐีนะ โชติกะเศรษฐีนั้นเป็นเศรษฐี ที่มีชื่อเสียงมากในเมืองหนึ่งนะในสมัยก่อนนั่นแหละสมัยพุทธกาลเรา ร่ำรวยวิจิตรพิสดารมากโยม นะเรื่องของเศรษฐีโชติกะเนี่ย ทีนี้มันมีเรื่อง เล่าอยู่ที่ว่าเขาจะมีแหวนอยู่วงหนึ่งนะ แหวนวงนี้เรียกว่าสวยงามมาก พระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยอยากจะได้ <laughs> อยากจะได้ของเขานะ ให้ทหาร มาขอนะ คือว่าใช้อำนาจของพระราชาเนี่ย มายึดมาริบแหวนของโชติกะเนี่ย ทหารมาดึงดึงยังไงก็ไม่ออกนะ ดึงยังไงก็ไม่ออกอยู่ เนี่ย เพราะว่ามันเป็นบุญของโชติกะเศรษฐีที่เขาจะได้แหวนนี้นะ แหวนนี้จะอยู่กับเขานานๆไงโยม นะ แล้วก็มันเป็นอดีตชาติที่เขาตั้งความปรารถนาว่า ขอทรัพย์สมบัติเนี่ยอย่าได้ตกเป็นของคนอื่นถ้าเราไม่ปรารถนาเขาตั้งความปรารถนาอย่างนั้นนะ ทหารดึงยังไงก็ดึงไม่ออก ทีนี้ เศรษฐีก็ถามว่า พระราชา มีประสงค์อยากจะได้ อย่างนั้นหรือ ทหารก็บอกว่าพระราชาอยากได้ ทีนี้เพียงแค่เศรษฐีเขาหันนิ้วมือลงพื้นโยมนะ เขาหันนิ้วมือลงไม่ต้องไปรูดไม่ต้องไปดึงให้เมื่อยเลยโยม แหวนนั้นมันก็ หล่นหลุดออกจากนิ้วมือของโชติกาเศรษฐี โดยอัตโนมัติเลยนะ เนี่ย มันเป็นอานิสงส์ที่เขาทำเอาไว้ตั้งความปรารถนาเอาไว้ถ้าไม่ปรารถนาจะให้ทรัพย์แก่ใคร ขอทรัพย์นั้นคนอื่นอย่าเอาไปได้นะอย่าให้คนอื่นเอาไปได้นี่โยม นี่อานิสงส์โยมว่า ถ้าเรารักษาศีลข้อ2ได้เนี่ย โภคทรัพย์ของเราจะไม่ทั่วไปแก่พระราชาเป็นต้นเป็นต้นในนี้ก็รวมกับไฟ ไหม้ไม่ได้โจรลักไม่ได้น้ำท่วมไม่ได้ คือภัยพิบัติต่างๆที่จะมาเกิดขึ้นกับทรัพย์สมบัติของเราไม่มีเลยโยม ถ้าเรารักษาศีลข้อ2ไว้ดีนะ ต่อมาอุราระโภคตาความเป็นผู้มีโภคะ โอรานโอ้โยม มันมีอยู่สามข้อที่คล้ายๆกันนะโยมนะ คือมีทรัพย์และข้าวเปลือกมากมีโภคะอเนกอนันต์แล้วก็ มีโภคะ โอรานโยม <laughs> โอรานหมายความว่าอย่างไรโยมก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะโยมนะ ต่อมาตัตถะ เชษฐกะภาโวความเป็นหัวหน้าในที่นั้นๆไปเกิด ที่ไหนๆก็ตามโยมมักจะ ได้เป็นหัวหน้าเขานะ อันนี้มันก็แปลกนะ แสดงว่า บุคคลที่ เขาไม่เลือกให้เป็นหัวหน้า เขาสังคม จะเป็นสังคมเล็กสังคมกลางสังคมใหญ่ก็ตามนะโยม ถ้าเขาไม่เลือกให้เราเป็นหัวหน้าหรือเขาไม่ไว้วางใจเราเนี่ย มันน่าจะเป็น กรรมเก่าในอดีตที่เราเคย ผิดศีลข้อ2มานะ <laughs> เพราะว่าเมื่อเราผิดศีลข้อ2เนี่ย ใครเขาจะไว้ใจล่ะว่าไอ้คนนี้มันจะโกงหรือเปล่า มันจะคอร์รัปชันหรือเปล่ามันจะเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเพราะว่าการละเมิดศีลข้อ2อ่ะ มันเป็นการเห็นแก่ตัวโยม เป็นการไม่เสียสละเป็นการเอาเปรียบบุคคลอื่นนะ วิบากกรรมของการผิดศีลข้อ2ก็อาจจะทำให้เรามาเกิดณที่ใดๆเนี่ย ไม่ได้เป็นหัวหน้าเขาเพราะเขาไม่ไว้ใจเราโยม กลัวเราจะเอาเปรียบ เนี่ยกลัวเราจะเป็นคนไม่เสียสละเห็นแก่ได้นะ แต่ถ้าเรารักษาศีลข้อ2ได้ใช่ไหม เราไม่ลักไม่โกง ไม่คอร์รัปชันเนี่ยคนอื่นเขาก็ไว้ใจเรา เนี่ยไว้ใจเรา ไม่ต้อง ระแวดระวังไม่ต้องหวาดระแวง เพราะเราเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่เสียสละมาในชาติก่อนๆพอมาเกิดในชาตินี้นะอุปนิสัยของการเสียสละ การไม่เห็นแก่ตัวเราจึงมีภาวะความเป็นผู้นำอยู่ในตัว ทีนี้เมื่อมีภาวะของความเป็นผู้นำเนี่ยเราก็จะ ได้เป็นหัวหน้าในที่นั้นๆนะ จะเป็นห้องเรียน จะเป็นที่ทำงานจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราจะได้เป็นหัวหน้าเขาดีมากข้อนี้ ต่อมานัตถิภาวัสสะ อชานะนตาความเป็นผู้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี โอ้โหโยมเนาะ ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีโยม อันนี้น่าจะคล้ายๆกับ อดีตชาติของพระ อนุรุทธะนะ พระอนุรุทธะเนี่ยโอ้โหโยม ท่านเป็นคนยากจนมากเลยนะ ยากจนมากรับจ้างเศรษฐีเขา อยู่นะเป็นคล้ายๆกับรับจ้างรายวันอะไรอย่างนี้ จะว่าหาเช้ากินค่ำก็ว่าได้นะ พระอนุรุทธะเนี่ยโยมก็คงจะได้ฟังมาตอนที่อาตมานำมาอ่านให้โยมฟัง ในเรื่องของการให้ทานนะ ท่านสามารถเอาอาหารที่ท่านกำลังจะบริโภคเนี่ย ไปถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าได้นะท่านไม่เสียดายนะแม้เป็นคนยากจนโยม ท่านก็ตั้งความปรารถนาว่า ขออย่าให้เจอคำว่าไม่มีเลยโยมเห็นไหม พอมาเกิด เวียนว่ายตายเกิดมาเกิดเป็นพระเจ้าพระอนุรุทธะ เป็นกษัตริย์ในศากยวงศ์เนี่ย ท่านไม่เคยเจอคำว่าไม่มีเลยโยม นะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะ ความเป็นผู้ ไม่รู้จักคำว่าไม่มี มีหรือยัง มีแล้วมีหรือยังมีแล้ว ถ้าถามโยมว่าโยมมีสร้อยคอทองคำหรือยังมีแล้ว โยมมีแหวนเพชรหรือยังมีแล้ว โยมมีรถขับหรือยังมีแล้วโยมมีบ้านอยู่หรือยังมีแล้ว โยมมีอะไรอีกล่ะ โยมอยากจะมีอะไรล่ะ โยมมีหรือยังมีแล้วโยมเนี่ย ไม่มีคำว่าไม่มีเลยนะอานิสงส์การรักษาศีลข้อ2แต่ถ้าใครไม่รักษาศีลข้อ2นะ ผิดศีลข้อ2ลักของเขาโกงของเขาคอร์รัปชันเขาเนี่ย มีหรือยังไม่มี มีบ้านหรือยังไม่มี มีแหวนเพชรหรือยังยังไม่มี มีสร้อยคอทองคำหรือยังยังไม่มี มีรถขับหรือยังยังไม่มีโย มีแต่คำว่าไม่มีนะ แต่รักษาศีลข้อ2ได้นี่โอ้โยม ไม่เคยได้ยินไม่เจอเลยคำว่าไม่มีนะ แม่น่ารักษามาก ต่อมาโยม สุขวิหารตาความเป็นผู้อยู่อย่างสบายหนึ่ง อยู่อย่างสบายในที่นี้ก็ ไม่ต้องทำงานหนัก ไม่ต้องมาห่วงกังวลเรื่อง การทำไร่ทำนา การบริหารการอะไรเนี่ยมันอยู่สบายโยมมีคนมาจัดการให้แทบจะทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะ ไม่ต้องลำบากอยู่อย่างสบาย โยมเคยฟังข่าว ก็คงจะเคยได้ยินนะ เรื่องของ เจ้าชายซาอุใช่ไหมโยม <laughs> เจ้าชายซาอุโหโยมเพชรนินจินดา ของท่านนี่มากมายเหลือเกินนะอยู่อย่างสบายสบายโยม ท่านไม่ได้มาทำงานหนักเหมือน เจ้าชายบ้านเรานะโยมนะบ้านเรานั้น ท่านมีกรุณาโยมนะทำงานเพื่อประสงค์นิกรมากมาย แต่เจ้าชายทางโน้นเสวยสุข ในสมบัติของพระราชาอย่างเดียวโยม เพชรนินจินดาเยอะมาก เรียกว่า เป็นผู้อยู่อย่างสบายสบายโยมเนี่ยอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อ2หรือถ้าไม่สบายถึงขนาดเจ้าชายซาอุก็อาจจะสบาย ที่เราเคยได้ยินเพลงมันร้องนะว่าทำงานทั้งวันได้ 1,500 โยม เดินไปเดินมารับ 5,000 โยม <laughs> แต่ทุกวันนี้นะทำงานทั้งวันได้ 1,500 เดินไปเดินมาก็รับ 50,000 อะไรอย่างเนี้ย คนบางคนเดินไปเดินมารับ5 ล้านก็ยังมีนะโยมนะ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้อยู่อย่างสบายโยมไม่ต้องทำงานหนัก อานิสงส์ของการรักษาศีล ข้อ2นะ ต่อมาโยม อ้าวจบแล้วนะศีลข้อ2นี่โยม โยมจำได้หรือเปล่านะ ถ้าโยมอยากจำได้โยมก็เตรียม สมุดปากกาไว้เขียนก็แล้วกันเอาไว้ทวนโยมนะทวน ว่าอานิสงส์มีอะไรบ้าง ต่อมาอพรหมจริยาเวรมณี หรือกาเมสิมิจฉา จาราเวรมณีโยมก็สงเคราะห์ในข้อเดียวกันนะ การไม่ประพฤติผิดศีลข้อกาเม ไม่ประพฤติผิดประเวณีไม่เป็นชู้กับภรรยาสามีลูกสาวเขาโยม จะได้รับอานิสงส์ มีผลอาทิอย่างนี้คือ วิคตะ ปัจจัตถิกตา ความเป็นผู้ปราศจากข้าศึก ไม่มีศัตรูเลยโยม คนที่รักษาศีลข้อที่3ได้เนี่ยเกิดชาติใดๆจะไม่มีศัตรูนะ ต่อมาสัพพะสัตตานังปิยมนาปตา ความเป็นที่รักที่พอใจของสรรพสัตว์ โยม สรรพสัตว์ ทุกชนิดนะ เห็นเราก็จะรักใคร่พอใจ อันนะปานะวัฏ ถัจฉาทนาทีนังลาภิตาความเป็นผู้มีปกติ ได้ของต่างๆเช่นข้าวน้ำผ้า และเครื่องปกปิด มีปกติได้อยู่บ่อยๆนะ ได้อยู่บ่อยๆได้อยู่บ่อยๆโยม ได้ข้าวบ่อยๆได้น้ำบ่อยๆได้ผ้าบ่อยๆได้เครื่องปกปิดบ่อยๆเนี่ยบางคนแทบจะไม่เคยได้เลยนะโยมนะ บางคนบางทีปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเนี้ย บางคน5 ปี 10 ปีจึงจะได้นะ แต่คนที่รักษาศีลข้อที่3เนี่ย ได้ข้าวน้ำผ้าบ่อยๆนะได้จนเหลือเฟือว่างั้นเถอะโยมจนแจกคนอื่นได้เนี่ย ต่อมาสุขะสุปนตาการนอนหลับสบาย แสดงว่าคนที่มีนิสัย นอนง่ายหลับง่ายๆโยมนอนง่ายหลับง่ายนะ เป็นอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อ3ได้ในชาติก่อนๆ ต่อมาสุขปฏิพุชชนตาการตื่นขึ้นมาสบายอ๋อหลับสบายตื่นสบายโยมอปายะพยวิโมกโขการพ้นจากภัยในอบายไม่ต้องไปเกิด เป็นสัตว์ในอบายนะ คือไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์นรก เปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์เดรัจฉานใน แสดงว่าศีลข้อ3นี้อานิสงส์เยอะนะโยม ดังนั้นคนที่ละเมิดศีลข้อ3นี่น่าจะไปเกิดในอบายนะ เพราะว่าที่ฟังมา2ข้อข้างต้นนั้น ไม่มีอานิสงส์ข้อนี้โยม ไม่มีอานิสงส์ข้อ พ้นจากภายในอบายเนี่ย <laughs> โยม อันนั้นบางคน รักษาศีลข้อ1ได้รักษาศีลข้อ2ได้ แต่ศีลข้อ3รักษาไม่ได้นะโยมนะ ศีลข้อ3รักษาไม่ได้น่าคิดนะ อาจจะไปเกิดในอบายเลยเนี่ยแต่ถ้า รักษาศีลข้อ3ได้ท่านบอกว่าพ้นจากภายในอบายไม่ได้ไปเกิดในอบาย ต่อมาโยม อิทธิภาวะ นะสกะภาวานังอภัพพตา ความไม่ควรแก่การเกิดเป็นหญิงเป็นกระเทยหนึ่งแสดงว่าการเกิดเป็นผู้หญิงก็ดี เกิดเป็นกระเทยก็ดีเนี่ยเป็นวิบากกรรมของการผิดศีลข้อกาเมมานะโยม <laughs> อันนี้เป็นเพียงแค่เศษกรรมมันนะเนี่ยมาเกิดเป็นหญิงมาเกิดเป็นกระเทยเนี่ย ถ้ารักษาศีลข้อ3ได้ก็ไม่ต้องเกิดเป็นหญิง ไม่ต้องเกิดเป็นกระเทยโยม เกิดเป็นหญิงนี่มันทุกข์นะโยมนะมันทุกข์มาก นะ ถ้าเป็นกระเทยก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยกระเทยนี่ไม่สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้นะโยม ดังนั้นถ้าไม่อยากเกิดเป็นหญิงก็อย่าไปผิดศีลข้อกาเมสมิจฉาจาร ต่อมา อักโกธนตาความเป็นผู้ไม่โกรธ เป็นคนที่ไม่โกรธเนาะ สัจจการิตาความเป็นผู้มีปกติทำจริง ทำอะไรก็ทำจริงนะไม่ทำเล่นไม่ทำแบบเลื่อยเฉอยเอื่อยๆนะ ทำจริงเพื่อประสบความสำเร็จบทว่าอะมังกุ อมังกุภูตะตาความเป็นผู้ไม่เก้อเขิน จะไปเก้อเขินทำไมล่ะโยมเพราะว่าเราไม่ได้ทำผิด ถ้าเราลองไปผิด ลูกเมียเขาดูสิ เวลาเขาทักเวลาเขาจับได้จะทำหน้ายังไงจะเก้อเขินไหม แต่นี่เราไม่ได้ไปผิดศีลข้อ3แล้วก็เกิดมาชาติใดๆจะ เป็นผู้ไม่เก้อเขินเป็นผู้ที่องอาจกล้าหาญ นะ ไม่ต้องหลบสายตาใครๆโยม บทว่าอาธารณสุขตาความเป็นผู้มีความสุขด้วยการรับเชิญ ถูกเชิญให้นั่งเชิญให้นอนเชิญให้ดื่มเชิญให้เคี้ยว เชิญครับเชิญค่ะ นี่อานิสงส์โยม ต่อมาปริปุณนินทริยตาปริ ปุณนินทริยตาโยม ความเป็นผู้มีอินทรีย์ บริบูรณ์นะ อินทรีย์คือหน้าตา จมูกปาก ตาหูจมูกลิ้นกายโยม ดูผ่องใส สมบูรณ์ ไม่เศร้าหมอง เนี่ยเรียกว่าคนมีสง่า มีสง่าราศีว่างั้นเถอะโยมถ้าเราไปผิดศีลข้อกาเมมาดูสิ มันจะมีสง่าราศีไหมโยมหน้าตาเศร้าสร้อยหม่นหมองใช่ไหม แต่ถ้าเราไม่ผิดศีลข้อ3เนี่ยมีสง่าราศีอินทรีย์อิ่มเอิบ นี่ได้รับอานิสงส์โยม ไม่จบนะวันนี้ อานิสงส์ศีล ใน ข้อ3เนี่ยเดี๋ยวโยมฟังต่อในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร